สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ เจอกันหลังตรุษจีนค่ะ เริ่มด้วยสีแดงๆเลยนะคะพริกแดงกิโลกรัมละ 45 บาท พริกสวนเชียงใหม่กิโลกรัมละ 70 บาท พริกสวนธรรมดา 80 บาท อันนี้เม็ดป้อมๆเลยนะคะ พริกกะเหรี่ยง สีเขียวสีแดงกิโลกรัมละ 80 บาทเท่ากันค่ะ ผักกาดลุย 30 บาท ดอกกะหล่ำกิโลกรัมละ 20 บาท หอมต้นหอมอันนี้เบอร์สวยกิโลกรัมละ 60 บาท เห็ดภูฐานข้าวโพดอ่อนแพ็คละ 10 บาท เห็ดถ้วยแพ็คละ 12 บาท โหระพา 35 บาท มะระ 20 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 20 บาท คะน้า 15 บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ 50 บาท อันนี้ผักชีเป็นผักชีไทยนะคะ กิโลกรัมละ 45 บาทค่ะ รากติดดินมาเลยนะคะ ต้นหอมร้านนี้ก็สวยนะคะ 50 บาทค่ะ คะน้าฮ่องกง 15 บาท ดอกหอม 40 บาท มะระ อันนี้เรียกมะระจีนนะคะ แตงกวา 25 บาท น้ำเต้ากิโลกรัมละ 20 บาท กวางตุ้งกิโลกรัมละ 15 บาท ราคาขึ้นมานะคะ เมื่อก่อนตรุษจีนยังไม่แพงเท่านี้นะคะ ถ้าเป็นถุง 70 บาทค่ะ ช่วงก่อนตรุษจีนถุงละ 40 บาทนะคะ อันนี้เห็ดฟางค่ะ 140 160 ค่ะ ถั่วลันเตา 100 บาท แตงกวาเบอร์สวย 30 บาท มะม่วงน้ำดอกไม้ 20 บาทนะคะ มะระขี้นก 25 บาท ตะไคร้กิโลกรัมละ 25 บาทค่ะ มะเขือเทศท้อ 30 บาท พริกสวนร้านนี้ 100 นะคะ สวนเชียงใหม่ 80 พริกเขียว 35 พริกแดงร้านนี้ 55 นะคะ ถ้าเด็ดก้านร้านนี้ 60 บาท ราคาต่างกัน 5 บาทนะคะ ค่าเด็ดก้าน กระเทียมไทย 200 ค่ะ หอมยำกิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำ 20 หอมอินโด แตงกวา กะเพราโหระพา 25 บาทเท่ากันนะคะ ผักบุ้งไทยมัดละ 140 กวางตุ้งร้านนี้ 60 นะคะ พริกร้านนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เด็ดก้าน 60 บาท ค่าเด็ด 10 บาทนะคะ เห็ดฟางเม็ดเล็กๆเลยค่ะ 120 บาท ผักชีไทยร้านนี้ 35 บาท ชีจีนก็ 35 บาทค่ะ ตั้งโอ 40 บาทนะคะ ผักชีฝรั่ง 40 บาท บรอกโคลี 65 บาท สะระแหน่กิโลกรัมละ 80 บาท วันนี้ผักไม่ค่อยมีนะคะ น่าจะเป็นวันอาทิตย์ด้วย แล้วก็เป็นช่วงหลังตรุษจีนด้วย ร้านหยุดเยอะ พ่อค้าแม่ค้าก็เลยเอาผักมาขายไม่เยอะค่ะ ผักก็เลยดูแล้วค่ะ ไม่หลากหลายนะคะ มะนาวใบละ 5 บาทค่ะ ถั่วฝักยาวร้านนี้ 60 บาทนะคะ ลุย 25 กะหล่ำ 18 บาท มะละกอเป็นถุง 320 ค่ะ แตงร้าน 180 นะคะ แตงกลางถุงละ100ค่ะ แตงร้านเบอร์รองถุงละ120นี่เรามาดูขนาดแตงกวากับแตงกลางนะคะ แตงกลางคือจะใหญ่กว่าแตงกวาค่ะ แต่ว่าจะเล็กกว่าแตงร้านนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ